วันนี้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ค่ะ
เริ่มทำพริกผัดก่อน
น้ำมันร้อนจัดแล้วปิดเตาใส่พริกป่นและผงปรุงรส
ผัดให้เข้ากันก็เสร็จแล้ว
แล้วก็ทำกระเทียมเจียวต่อเลยค่ะ แล้วก็คั่วถั่วต่อเลย แล้วนำไปปั่นหยาบไม่ต้องละเอียดมาก แล้วทำพริกน้ำส้มรอไว้เลยค่ะ แล้วก็เตรียมต้มมะระใส่เกลือไปนิดหน่อยใส่เลือดไก่ลงไปด้วย และเตรียมต้มตีนไก่และข้อไก่ไว้นะคะ ต้มประมาณ สี่สิบ นาที เทเครื่องเทศทำซุปก๋วยเตี๋ยวและข้อไก่ไปในถุงผ้า วันนี้จะทำเยอะเลยหยิบหม้อสตูเฟรนลี่ตาหัวม้าลายใส่เกลือ
เริ่มจาก
ใส่โครงไก่และเนื้ออกไก่ ใส่ข้อไก่และตีนไก่
ใส่เครื่องในไก่และน่องไก่
ตามด้วยหัวไชเท้า เห็ดหอม ใบเตย กระเทียมดองเครื่องเทศ
ห่อ
สามเกลอและขิง เติมน้ำให้ท่วมปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลกรวด ซอสหอยนางรมดำ
ซีอิ๊ว
ผงปรุงรส ตุ๋นไว้ สี่สิบ นาทีตุ๋นครบเวลาก็ตักเอาข้อไก่
ค่ะ
เนื้อไก่
เนื้อ
ตีนไก่ และเครื่องในออกมาค่ะ เติมมะระต้มและเลือดต้มลงไปตุ๋นต่อ สิบห้า นาทีไก่และมะระบุฟเฟ่พร้อมแล้วค่ะ
อะไร
เลือกเส้นเลยค่ะ มี ห้า เส้นนะวันนี้ แต่แม่ค้าอยากกินเส้นใหญ่ขอจัดก่อนเลยค่ะเครื่องบุฟเฟ่ลงไปจุกๆ
ใส่
ร้านเจ๊ตุ้ยเขาเติมไม่อั้นหอมกลมกล่อมผัดและถั่วคั่วหอมๆด้วยกันนะคะ
ซุป พริก กิน